มาดามชวนกินสวัสดีค่ะ วันนี้มากินข้าวที่มัจฉา ร้านอาหารมัจฉาที่เดิมค่ะ มากินส้มตำตำไทย
ข้าวไข่
เฮลเฮล
เฮลเฮล
มาดามชวนกินสวัสดีค่ะ คิดถึงไหมคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเด้อค่ะพี่น้อง วันนี้มากินข้าวที่ร้านอาหารมัจฉา เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศดี อาหารที่นี่อร่อยนะคะ ตำไทยค่ะพี่น้อง ข้าวผัด ต้มยำน้ำข้น ต้มยำรวมมิตรทะเลนะคะ
อุ้ย